โอ้ ตื่นมากับห้องกรีดกรีดกรีดโพดโพแล้วเจ้าอ่ะฮะ น้องไคโตะสวัสดีครับก่อนเร็ว คนเพิ่นเฮ็ดปากเพิ่นอยากกินข้าวซั่นแหล้ว มัมมัม ฮาย ครับ มัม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  หิว ครับมาม่ารู้แล้ว ฟ้า ด กระโพดก็เกินไปแล้ว ลูกผู้ใดเป็นคือลูกข่อย ตื่นขึ้นมากับมัมมัมมัม กรีดกรีดกรีดคักแน่เนาะลูกเนาะ ครับผมวากาตะ มามาวากาตะ ちょっと待って ยำปากอยู่จัวจัวจัวอยู่น้องไข่ตัว เพิ่งตื่นนะคะ อ้าวหิว เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นฮ้องโอกโอกอยู่ อืม <laughs> ผู้ใดได้ยินเสียงน้องไก่ตัวฮ้อง อ้าวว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 ้าว
イギリス・ロンドンにあるガトウィック国際空港。年間4600万人が利用するヨーロッパを代表する空港の一つ。2018年12月19日午後9時、空港はクリスマス旅行を楽しみにしていた人彼らに予期せぬ出来
ほら、パパ、取り返するためにやるだよ。誰も来ないなら僕それはやる。取り返して、取り返して。
が閉鎖され、すべての飛行機が離陸も着陸もできなくなってしまったのだ。乗客たちは足止めを食らい、空の上で着陸を待っている飛行機には燃料切れの危険が。
ไม่มีคนไปสนใจ ดูน้องไก่ตัวเห็นตัวเองนะคะ
自分にチューすんの？
เพิ่นเห็นกับของหันมันสิดึงเอาไอ้นั่นเดบกัวมโกอิรุโนโย มันเห็นกับของนะหันป๊าป๊าใส่พอดีนะคะเบอร์
うん、チューすんの？
L โอ้
<laughs>
หักกับของหลาย จูโอ้ยหอม
うん。カイトは自分が大好きだね。
อ้า
うん。
โอ
うん。
้ จะเป็นดีใจ <laughs> โดษา เจ้าเป็นอย่างไข่เต๋อเจ้าดีใจติอู้ไข่โตก็ใส่เสื้อตัวเองป๊าป๊าก็ใส่เสื้อตัวเองมาม่าหมอนนะจีนี่ มาหมอนนะจีนี่ โอ้
うん。
ไข่โตกินข้าวนานนานนะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย มันกินเหมือนแล้วเพิ่นเอิ้นกิน <laughs> คือเสียงมามัม มัมเนาะ เฮ้ยเจ้าคือเสียงหน่อยแท้เนาะ พูดแล้วเพิ่นหิวเพิ่นหิว มัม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  โอ้ยจะมันเอิ้นกินเป็นเนาะ อาดา <laughs> จะเป็นเอิญกินเป็นนะเอ้ยลูกผู้ใดวะคือกินเป็นแท้วะ มาม่าให้กินอยู่ครับ ฮะ <laughs> แม่หยังคือเอิญกินเป็นแต่หมดแล้วบ่ โอ้น้องไข่โตเวลาเคี้ยวหมดแล้วนะคะน้องจะเรียกกินนะคะ เอิญกินเป็นเดโดนี่ห่วย โผดโพ่แล้ว หมดยังลูก ฉันหมดแล้วแล้วสิห้องกรีดกรีดเอิญกินพุ่นนะบ่ให้กินแล้วก็สิกินใหม่แทน มามัม มามัมแต่หยุดเตะ เออมามาบอกว่าให้ว่ามัมมัมก็สิป้อนเอาลูกอะ มามัม กินคำหน่อยๆหมดเร็วๆ เก่งมากๆเลยครับผมเก่งมากๆเลยครับผม อย่าไปกัดเด้อลูกอย่าไปกัดใหม่เด้อ ไอ้จู <laughs> อำปามันหน่อยเอ้ยนะ เพิ่นใส่เสื้อเพิ่นนะ อะ ฮะ แม่หนัง เจ้าคือเสียงดังแท้ เจ้าเป็นอย่างเจ้าคือเสียงดังแท้ไข่โตครับ เป็นบ่าวแล้วเด้อน้องไข่โตล่ะเป็นบ่าวแล้วครับ เป็นบ่าวแล้วครับเอามันสิล่ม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  อย่ามากัดมาหมาดอ่ะมันจะเอาส้มให้กิน มาเอาส้มให้กินนะคะ มัมมัมนี่นี่ ค่ะ มัมมัม <laughs> ให้โดโซ อามอามอาม อ่ะเนี่ยมาม่าก็ให้กิน เอิญกินเป็นนี่หลีว่ะน้องไข่โตเอากินขนมปังดีกว่า งั้นกินขนมปังดีกว่านะลูกนะ เออเป็นอยากกินขนมปัง ยำจัวจัวโหลด ยำจัวจัวเลย กินขนมปังครับ <laughs> เสื้อใหญ่กว่าคนนะคะ ไซส์เด็กน้อยมันเล็กสุดเท่านี้นะคะ FC ค่ะ ไซส์ของเด็กเล็กสุดเท่านี้พุ่นละน้องไข่โต2 ปีพุ่นละจังสิใส่ได้พอดี อ่ะ โอ้ กินขนมปังครับ นี่น้องไข่โตกินขนมปังอันนี้นะคะ ชอบมากๆเลย ตาแม่ไม่ต้องจับเลย ไม่ต้องจับเลยนะ เดี๋ยวมามาป้อนเอง ยำจั่วจั่วผลได้โดนนี่แล้ว บ่ได้ดังใจกับปยอม มัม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  <laughs> มัมมา โออิชิอร่อยไหมครับ เคี้ยวให้มันละเอียดนะลูกนะ ค่อยๆกิน ค่อยๆกินนะ นี่ส้มหนู กินส้มด้วย อาหารว่างน้องไข่โตะ เดี๋ยวย้ำมื้อแรกแล้วก็หิวเขาอีก เดี๋ยวถึงตอนเย็นป๊าป๊ากับมาม่ากินน้องก็จะหิวตามใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม น้องก็จะหิวตามใช่ไหม เดี๋ยวไปอาบน้ำนะลูก ป้าอาบน้ำอยู่นู่น มัมมัม <laughs> มัมมัม นี่ มัมมัม ยาพยายเจ้าสองเล่มมัมมัม มัม มัม ไหน มือไปโดนอะไรลูก น้องไข่โตล็อกข้านแบบ น้องคานไม่แบมือนะคะ ไหนมามาดูมือน้องหน่อยดิ ดูมือแดงติลูกใส่ โอ้เพิ่นคาน บ่แบมือบัดนี้มือไปเป็นหยังบ่ อร่อยอร่อย อร่อยถูกใจครับผม อร่อยถูกใจครับผม เอากินส้มด้วยลูกกินส้มด้วย ครับได้ฝ่ายปลูกแขนติลูกโอ้ยายส่งฝ่ายปลูกแขนมาให้ลา เอากินส้มน้ำลูก อ้าวหล่นแล้ว หล่อกินเป็นได้น้องไข่โต ส่งสิเหมือนแน่แล้วก็เอ๊ะเอ๊ะ ดูข่าวไหมลูก ดูทีวีด้วยเหรอ ส่องเบิ่งทีวีเอามาอย่ามาอย่ามามาให้เบิ่ง นู่นทีวีอยู่นู่นครับ มันส่องเบิ่ง เดี๋ยวบ่เห็นทีวี เคี้ยวละเอียดนะลูกนะ เคี้ยวให้ละเอียดเลยครับผมคนเก่งครับผม คนเก่งครับผม <laughs> ไอหมาน้อย หมาน้อยของใครเอ่ย หมาน้อยของใครเอ่ยดูความสามหาวของน้องไคโตะนะคะ ยืนผุนเดยวนี้ยืนอยู่ทั้งโซฟาผุนเดยวนี้บ่ธรรมดา ยืนแล้วก็นั่งแล้วก็นั่งแล้วก็ยืน เพิ่นสิไปหาพี่สร้างซั่นแล้ว เสื้อกับของมันเหยียบลงไปลูกเหยียบลงไปเลย เฮ้ย ปวดพ่อ สามหาวค่ะขนาดเลยค่ะ เรายืนอยู่ทั้งโซฟาพุ่นเดเราบ่ธรรมดาคันตกลงมามาบ่เอาเด้อ เด้อบ่เอาเด้อมันสิตกเด้อ เฮ้ยคนกี่ดื้ออีหยังนี่ คนกี่ดื้ออีหยังนี่สือคนกี่ดื้ออีหยังนี่จือคนกี่ดื้ออีหยังนี่จือไอ้ไอ้ไอ้ยิ้มหวานหวานหน่อยยิ้มหวานหวานสวัสดีครับก่อน คนกี่ดื้อ น้องไข่โตขี้ดื้ออีหลีครับ เสื้อกับของเสื้อน้องไข่โตถอดออกนี่ นั่งดูทีวีผุนได้เดี๋ยวนี้บ่ธรรมดา <laughs> ประจำตำแหน่งของป้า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 ไม่อยู่ไข่โตเลยประจำตำแหน่งใช่ไหมลูก